คนตายก็เยอะ คนทำชั่วก็แยะ มาเวียนมาแวะ ไม่ได้หยุดได้หย่อน มีใครจะรู้บ้างไหมนรกกำลังเดือดร้อนข้าแทบไม่ได้พักผ่อนเพราะคนทำดีน้อยลง บัญชีหนังมาเริ่มจะล้าสมัยสงสัยต้องจัดระเบียบเสียใหม่ สวรรค์สวรรค์ ทำดีขึ้นสวรรค์ทำชั่วตกนรก ไม่ใช่เรื่องโจ๊กนี่มันคือเรื่องจริง นรกแออัดยัดเยียดถูกพวกสวรรค์เขี่ยทิ้ง แปลกใจแปลกใจจริงๆผู้คนทำดีน้อยลง บัญชีหนังมาเริ่มจะล้าสมัยสงสัยต้องจัดระเบียบเสียใหม่ สวรรค์สวรรค์
ผู้กองมนัสสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับคุณโฉม
คุณสมชัยไรครับ ผมกับจ่าทวนก็อยู่ด้วยนะครับไม่ใช่ต้นไม้ใจคอจะไม่กล่าวคำทักทายกันบ้างเลยล่ะครับ
มาสามคน
สวัสดีค่ะจ่าทั้งสอง
อ๋อสวัสดีครับ
แหมที่ไม่ทักทายเนี่ยเพราะเห็นว่าจ่าสองคนเนี่ยเป็นคนดังจะไปไหนมาไหนใครๆก็รักใครๆก็สนใจจริงไหมคะผู้กองมนัส
จริงครับคุณโฉมชัยไล จ่าสองคนเนี่ยเป็นตำรวจระดับซุปเปอร์สตาร์เลยนะครับเดินไปที่ไหนเนี่ยสาวๆก็กรี๊ดกันสลบเลยราวกับเป็นดาราเกาหลียังไงอย่างนั้นเลยนะครับคุณโฉมชัยไล
นี่จ่าต้อย เรากำลังจะดังเหมือนดาราเกาหลีแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โห มีหน้าล่ะเซเลบอย่างเราเดินทางไปไหนมาไหนนะ หมาเห่ากันทั้งซอยเลย <laughs> ภูมิใจไหมภูมิใจไหม
เราจะคุยทำไมเนี่ย
<laughs> นี่จ่าต้อยเมื่อวานนะผม
อะไรอีกอะ
ไปตลาดอะก้าวขาลงรถเท่านั้นแหละแม่ค้าร้องกรี๊ดเจ้ะ
ทำไมก็ชอบจ่าทวนเหรอ
<laughs> เปล่าเหยียบกระมังฟ้าแก
นึกว่ามีแฟนคลับ
<laughs> ไป
ไปครับผู้กอง
คุณโฉมครับ ช่วงนี้คุณคงจะเหนื่อยแย่เลยนะครับทำงานเสร็จแล้วเนี่ยยังต้องไปช่วยตุ้มตุ้งตุ้งติ้งที่ร้านส้มตำอีกนะครับ
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะทำแล้วก็มีความสุข คนเรานะคะผู้กองขอให้ได้ทำสิ่งที่รักเพื่อคนที่รัก ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนเนี่ยฉันก็คิดว่ามันคุ้มค่ากับเวลาแล้วก็แรงกายที่ทุ่มลงไปนะคะ พอเห็นทุกคนมีความสุขแล้วมันก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ
ครับ ผมดีใจนะครับที่เห็นคุณโฉมชัยไลมีความสุข
ค่ะ ผู้กองทำงานหนักเหรอคะดูหน้าตาซีดเซียวเหมือนคนไม่ได้พักผ่อนเลยนะคะเนี่ย
ช่วงนี้ผมนอนไม่ค่อยหลับนะครับ คงจะเป็นอาการเครียดจากคดีที่ผมกำลังตามสืบอยู่นะครับคุณโฉม
คดีอะไรกันคะที่ทำให้ตำรวจเหล็กอย่างผู้กองมานั้นเนี่ยเครียดจนนอนไม่หลับ
คดีที่เกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุนนะครับไอตัวผมเองเนี่ย ก็ไม่ค่อยถูกกับตัวเลขอยู่ด้วยนะครับยิ่งปวดหัวกันไปใหญ่เลยครับคุณโฉม
ไม่ยักก็รู้นะคะว่าตำรวจเหล็กอย่างผู้กองมานัทเนี่ยจะกลัวตัวเลขกับเขาด้วยอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิครับคุณโฉมถ้ารู้อย่างนี้เนี่ยตอนเด็กๆนะครับผมจะพยายามเรียนคณิตศาสตร์ให้ดีกว่านี้เลยนะครับแต่นะครับถึงยังไงเนี่ยผมจะหาทางเอาผิดกับบริษัททรงทรัพย์อินเวสเมนต์ให้ได้เลยนะครับคุณโฉม
บริษัททรงทรัพย์อินเวสเมนต์ เหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
มีอะไรล่ะครับ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ไปค่ะ
ครับ
บอสค่ะหนูเอากาแฟมาให้ค่ะ
บอกแล้วไงว่าอย่าเพิ่งรบกวนตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ฉันกำลังใช้สมาธิขั้นสูงสุดในการวิเคราะห์ตลาดหุ้นอยู่เนี่ยจะมีอะไรมาทำให้วอกแวกไม่ได้
แหม บอสค่ะจะไม่ให้หนูสนใจได้ยังไงล่ะคะ อย่าลืมสิว่าตอนนี้เราอยู่ในฐานะหุ้นส่วนผู้มีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ
บอสกำลังจะบอก ตอนนี้เรากำลังจะมีข่าวดี
ข่าวดีข่าวดีเรื่องอะไรเหรอคะบอส
ก็ตลาดหุ้นนะสิ มันส่งสัญญาณปรับตัว มันกำลังจะขึ้นสู่จุดสูงสุดในประวัติการ และฉันก็ได้เอาเงินที่ฉันหลอกไอ้พวกหน้าโง่เอาไว้อะมาช้อนซื้อหุ้นไว้ในชื่อบริษัทของเราแล้วก็รอให้มันเพิ่มมูลค่า แค่นี้ ฉันก็รวยเละแล้ว
บอสคะ
<laughs> หืม
ที่บอสหมายถึงนี่คือเรารวยเละใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่เรารวยเละ70-30
ดูนี่สิ
รวย รวยมาก สวยและรวยมาก สวยและรวยมาก
นี่ ตุ้งติ้ง อย่าบอกนะว่าเป็นไปกับเขาอีกคนนึงอ่ะ
เออ คือตุ้งติ้ง
นี่แสดงว่าตุ้งติ้งไปลงทุนในตลาดหุ้นแบบตุ้มตุ้ยเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> คุณชมใจเลยคะคุณชมใจแล้วใจเย็นๆนิดนึงนะคะ คือว่าคนเป็นมาว่าตุ้มตุ้ยเองอะค่ะ ที่เป็นคนชวนตุ้งติ้งให้มาร่วมลงทุนด้วยอะค่ะ
ความจริงแล้วเนี่ย ฉันก็ไม่ได้อยากจะยุ่งเลยนะ แต่ว่าการเล่นหุ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร แล้วอีกอย่างเธอสองคนก็ไม่ใช่เด็กๆที่ฉันต้องมาคอยห้ามไม่ให้ทำนั่นห้ามไม่ให้ทำนี่อ่ะ แต่ที่ฉันยุ่งเนี่ยเพราะว่าฉันเป็นห่วง ห่วงว่าเธอสองคนจะกลายเป็นแมงเม่าที่บินเข้ากองไฟ ฉันน่ะไม่อยากเห็นเธอทั้งสองคนมาเสียใจเพราะว่าต้องสูญเสียทุกอย่างนะตุ้มตุ้ยตุ้งติ้ง
คุณชมชัยเลยคะพวกเราสองคนนี้ขอบคุณคุณชมชัยเลยในความหวังดีที่มีให้พวกเราตลอดเวลาเลยนะคะ แต่ว่าครั้งนี้คุณชมชัยเลยไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นกังวลใด ๆ เลยนะคะ ด้วยนโยบายคืนกำไรของคุณทรงทรัพย์ โดยบริษัททรงทรัพย์อินเวสเมนต์ ครั้งนี้การันตีมาค่ะว่า เราสองคนจะได้กำไรชนิดที่แบบว่า รวยเน้นๆ
เดี๋ยวนะตุ้มตุ้ยตะกี้เนี้ยตุ้มตุ้ยบอกว่าบริษัททรงทรัพย์อินเวสเมนต์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แย่แล้ว
อ้าวคุณสมชายคะเกิดอะไรขึ้นนะคะอ้าวแล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วไม่อธิบายให้เราฟังเลยแล้ววิ่งไปอย่างเงี้ย
นี่ พวกท่านมาเดินเที่ยวเตะสบายใจแบบนี้เนี่ยถ้าหากว่าท่านระเบียบรู้เข้าเนี่ยเดี๋ยวโกรธจนควันออกหูอีกหรอก
โอ้ยเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกท่านด็อกเตอร์เพราะท่านระเบียบเนี่ยมีประชุมสรุปผลงานปลายปีกับท่านเท้า กว่าจะเสร็จเนี่ยก็คงอีกนาน
ถูก เราก็ทางสะดวกแบบไร้กังวล เว้นเสียแต่
<laughs> นี่พวกท่านไม่ต้องเป็นห่วงหรอกผมเนี่ยได้ reset ระบบของเจ้าหุ่นยนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วปลอดภัยไร้กังวล
จริงให้จริง
ถ้าอย่างนี้ก็สบายใจหายห่วงหน่อย
ใช่แล้วดีมากเจ้าหุ่น ทำงานดีจริงๆ
นี่ท่านด็อกขอรับ ทำไมสิ่งผลิตของท่านถึงได้มีแสงไฟออกมาวูบวาบวูบวาบ ก็ไหนท่านบอกว่ามันเสียเรื่องไงล่ะขอรับ
เป็นไปไม่ได้หรอกเจ้าโยมเครื่องเนี่ยมันพังไปเรียบร้อยแล้ว
พังยังไงนี่ไงมาดูสิวูบวาบวาบวูบวาบวาบ
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ Impossible เฮ้ยเครื่องนี้มันทำงานได้แล้ว สำเร็จแล้ว ท่านสุวรรณเจ้ายกมาดูแล้ว
อะไร
เครื่องแทรกแซงตลาดหุ้นของผมทำงานสำเร็จแล้ว
จริงดิ
นี่มันทำงานแล้ว
นี่ มันจะเป็นไปได้ไงท่านด็อกเตอร์ก็เครื่องมันพังไปแล้วมันจะกลับมาใช้งานได้ยังไง
ถูกท่านสุวรรณ
ใช่
ก็นั่นน่ะสิ แล้วใครมาทำให้เครื่องของผมเนี่ยมันใช้งานได้ หรือว่า
ใครเหรอใครเหรอ
ไม่ ไม่นะไม่รู้เรื่องนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไรอีกท่านด็อกเตอร์
เฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะท่านด็อกเตอร์
สงสัยว่าเจ้าเครื่องเนี้ย มันจะดึงพลังงานจากอเวจีนิเวศมาใช้ จนทำให้ ระบบล่มนะ
ฮะล่มอีกแล้วเหรอ
แล้วแก้สิแก้เร็วๆ
เดี๋ยวงานก็เข้าอีกแล้วท่านด็อก
ฉันขอดื่มให้กับความมั่งคั่งความร่ำรวยที่กำลังจะไหลเข้ามา และขอดื่มให้กับอนาคต ที่เราสองคนจะมีร่วมกัน
แหมบอสคะดื่มฉลองให้กับความมั่งคั่งร่ำรวยอ่ะหนูพอจะรับได้นะคะ แต่ดื่มฉลองให้อนาคตของเราสองคนอ่ะหนูขอสละสิทธิ์ค่ะ
แหมหนูดุรณีก็ใจร้ายกับบอสซะจริงเลยนะ มองข้ามความรักความห่วงใยที่บอสมีให้เนี่ย แต่เอาเถอะไม่เป็นไร เพราะว่าเงินที่เราคงจะได้มาเนี่ย มันจะทำให้ฉันเนี่ยหาคนมาช่วยใช้สักกี่คนก็ได้ <laughs>
ว้ายว้ายบอสคะบอสมันเกิดอะไรขึ้นคะวะ บอส โอ๊ย บอสคะ
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
บอส
แผ่นดินไหวที่ไหนอะ แล้ว เฮ้ยแล้วตลาดหุ้นของฉันน่ะ
ทำไมคะบอส ทำไมตลาดหุ้นมันตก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 ติดดินแบบนี้คะบอส
ไม่นะไม่จริง หุ้นตัวที่ฉันวิเคราะห์ไว้เนี่ย มันจะต้องสูงขึ้นสูงจนทะลุเพดาน แต่แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ มันก็
แล้วก็ทำไมคะบอส
เจ๊งจมดินนะสิถามได้โท
ว่าไงตุ้มตุ้ยตุ้งติ้ง คุณสองคนจะบอกผมได้หรือยังฮะ ว่าไปเกี่ยวข้องกับบริษัททรงทรัพย์อินเวสท์เมนต์ได้ยังไงกัน
ตุ้งติ้งไม่รู้เลยนะคะผู้กองมนัสเรื่องทั้งหมดเนี่ยต้องโทษยายตุ้มตุ้ยคนเดียวค่ะ
อ้าว ก็
ว่าไงตุ้มตุ้ย
ก็ ตุ้มตุ้ยก็แค่เอาเงินไปลงทุนซื้อหุ้นผ่านโบรกเกอร์ของบริษัทนายทรงทรัพย์อะค่ะ ตุ้มตุ้ยไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรนี่คะ
พวกคุณสองคนรู้ไหม นายทรงทรัพย์เนี่ยเป็นพวก18มงกุฎ มันหลอกเอาเงินของพวกคุณไปลงทุนแล้วก็การันตีว่าได้กำไรแน่นอนแต่พอได้กำไรเนี่ยก็เป็นของเขาเวลาขาดทุนก็เป็นของพวกคุณ นายทรงทรัพย์ในนามบริษัททรงทรัพย์อินเวสท์เมนต์จำกัดเนี่ยมีคดีติดตัวเป็นหางว่าวเลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้น เงินที่ตุ้งติ้งเอาไปลงทุน มันก็ ยายตุ้มตุ้ยเงินก็
ไม่นะก็เนี่ยตุ้มตุ้ยก็ได้เงินปันผลกำไรมาตั้งเยอะอะแกก็เห็นคุณจบชัยไรก็เห็นจริงๆนะคะ
นี่ตุ้มตุ้ย นั่นเป็นการใช้ปลาเล็กปลาน้อยอ่อยเหยื่อเพื่อที่จะได้ปลาตัวใหญ่ๆ
ไม่อะ ไม่นะ เงินที่พวกเราเก็บหอมรอมริบมาตลอดชีวิตก็ แก
ตุ้มตุ้ย ตุ้มตุ้ย ตุ้มตุ้ยเธอต้องพาผู้กองมนัสไปจับตัวนายทรงทรัพย์นะ ตุ้มตุ้ยรู้ใช่ไหมว่าออฟฟิศใหม่ของนายทรงทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ไหน
ตุ้มตุ้ยรู้ค่ะ
ดี เราจะต้องลากตัวนายทรงทรัพย์มารับโทษให้ได้
จ้า ไปเตรียมรถให้พร้อมเลยนะ
ครับผม
ไป
ครับผมไป
ใจเย็นนะ
นี่พวกเจ้าจะไม่ปล่อยข้าว่างเว้นจากเรื่องปวดหัวบ้างเลยใช่ไหม โทษ นี่ข้าสร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้นักหนา จึงได้มีไอ้พวกที่สร้างปัญหาให้กับข้าเนี่ยอยู่รอบตัวไปหมด ท่านระเบียบ ท่านก็ด้วยนะ เหมือนกัน ดูแลไอ้พวกนี้ยังไง
คือข้า
พอ ข้าไม่อยากได้ยินคำแก้ตัว ข้าขอลงโทษพวกเจ้า ให้ไปทำความสะอาด ขัดกระทะทองแดง1,000 ใบ
1,000 ใบ โธ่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 แล้วนี่ พวกเราจะทำยังไงกันดีเนี่ยฮะ
ฮะ
โอ้
ขัดกระทะทองแดง1,000 ใบ
ท่านท้าวพะยะค่ะตอนนี้ เมืองมนุษย์เนี่ยเขากำลังวุ่นวาย กับไอ้โปรแกรมที่ท่านด็อกเตอร์เขาเขียนขึ้นมาแทรกแซงหุ้นเนี่ยจนตลาดหุ้นเนี่ยเขาปั่นป่วนไปหมดเวลาเนี้ยในเมืองมนุษย์เนี่ยปั่นป่วนไปหมดแล้วพะยะค่ะ
เห็นไหมเจ้าด็อก ข้าห้ามแล้ว ว่าไม่ควรเข้าไปยุ่งหรือแทรกแซงเรื่องของพวกมนุษย์ปล่อยให้มันเป็นไปตามเวรตามกรรมนะดีที่สุด ให้ ข้าปวดหัวกับเรื่องของพวกเจ้าจังเลย
ท่านเท้าจะรับยาแก้ปวดหัวหรือว่าจะให้ข้าไปตามหมอมาดีพะยะค่ะ
ไม่ต้อง ต่อให้ข้ากินยาแก้ปวดสัก10 แผงข้าก็ไม่หายเครียดมีสิ่งเดียวที่ทำให้ข้าหายเครียดได้
ข้ารู้แล้วพะยะค่ะท่านเท้า ไอ้สองยม เอ็งรีบจรดลลงไปยังโลกมนุษย์ แล้วก็ไปรับดวงวิญญาณมาให้ท่านเท้าพิพากษาคดีแก้ปวดหัวไว้ ปิดทำการอเวจีออฟฟิศ
มีใครจะรู้บ้างไหมนรกกำลังเดือดร้อนข้าแทบไม่ได้พักผ่อนเพราะคน
บอสคะนั่นบอสกำลังจะทำอะไรคะ
ก็เก็บของหนีสิถามได้
หนีไปไหนคะบอส แล้วแผนการของเราล่ะคะ
แผนการของเรา นี่เธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอว่าแผนการของเรามันจบไปแล้วตอนนี้เราไม่เหลืออะไรเลยอย่าว่าแต่กำไรเลยนะเงินสักบาทก็ไม่มีแถมยังมีหนี้กองเบ้อเร่อ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะบอส
โอ้ยเธอจะทำอะไรก็ทำไปฉันไปละ
บอสคะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะบอส บอส
ตุ้มตุ้ย ตุ้มตุ้ยแน่ใจนะว่านายทรงทรัพย์อยู่บริษัทนี้
ใช่ค่ะที่นี่แหละค่ะ
คุณชมชัยไรครับ คุณกับตุ้มตุ้ยตุ้งติ้งเนี่ยรออยู่ข้างนอกดีกว่านะครับจะได้ปลอดภัย
ค่ะผู้กองคะ ระวังตัวด้วยนะคะ
ครับ ไปจ้ะ
ครับผม
อย่าค่ะคุณตำรวจอย่าจับหนูเลยนะคะหนูไม่รู้เรื่องหนูไม่เกี่ยวจริงๆค่ะ
นายทรงทรัพย์อยู่ที่ไหนครับ
บอสหนีไปแล้วค่ะ ขนข้าวขนของหนีออกไปทางหลังบริษัทค่ะ แต่หนูไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวจริงๆนะคะ
จะต่อย
ครับ
จะทวน จับตัวผู้หญิงคนนี้ไปสอบสวนที่โรงพัก
ไปครับ
ไป
อย่าค่ะหนูไม่รู้เรื่องค่ะ หนูไม่รู้เรื่องค่ะ
เชิญครับ มา
หนูไม่เกี่ยวนะ หนูไม่รู้เรื่องค่ะ
รวบตัวไปเลยจ้ะ
หนูไม่เกี่ยว
เอ๊ะจ่าทวน ไอ้ข้อหาร่วมกับผู้อื่นฉ้อโกงเนี่ย มันติดคุกนานไหม
<laughs> นี่ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า20 กว่าปีแล้วจะต่อย
20 ปี หนูก็แค่เป็นเลขา บอสเขาสั่งให้หนูทำอะไร หนูก็แค่ทำตามที่บอสสั่ง ไอ้เรื่องเงินเงินทองทองอ่ะหนูไม่รู้เลยนะคะ
จ่าทวน ไอ้โทษให้การเท็จล่ะ โทษของมันหนักไหม
โอ้โหก็คงจะติดเพิ่มอีกหลายปีแล้วครับ
โอ้จ้าค่ะเชื่อหนูเถอะค่ะ ไว้ที่บอสไปหลอกเอาเงินชาวบ้านเขามา หนูไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ
โอ้โห
ไม่เชื่อ ทางที่ดีเนี่ยเธอยอมสารภาพซะดีๆอย่ามาปากแข็งโทษหนักจะได้เป็นเบา
คุณดูนี่ครับ ถ้าคุณให้ความร่วมมือในการจับกุม แล้วก็เป็นพยานในการเอาผิดนายทรงทรัพย์ได้เนี่ย ผมจะพยายามช่วยคุณได้สิทธิ์ลดโทษลงได้นะครับ คุณจะว่ายังไงครับ
ค่ะ หนูยอมร่วมมือค่ะ
ดีครับ ผมดีใจนะครับที่ได้ยินแบบนี้ คุณตัดสินใจถูกแล้วครับ
คนตายก็เยอะ คนทำชั่วก็แยะ มาเวียนมาแวะ ไม่ได้หยุดได้หย่อน มีใครจะรู้บ้างไหมนรกกำลังเดือดร้อนข้าแทบไม่ได้พักผ่อนเพราะคนทำดีน้อยลง บัญชีหนังมาเริ่มจะล้าสมัยสงสัยต้องจัดระเบียบเสียใหม่ สุวรรณ ทำดีขึ้นสวรรค์ทำชั่วตกนรก ไม่ใช่เรื่องโจ๊กนี่มันคือเรื่องจริง นรกแออัดยัดเยียดถูกพวกสวรรค์เขี่ยทิ้ง แปลกใจแปลกใจจริงๆผู้คนทำดีน้อยลง บัญชีหนังมาเริ่มจะล้าสมัยสงสัยต้องจัดระเบียบเสียใหม่ สุวรรณสุวรรณ